สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นข้อมูลสรุปเกี่ยวกับมาตรการของรัฐบาลของสคบ.สำหรับมาตรการการแก้ไขการระบาดโควิด การเพิ่มเตียงโรงพยาบาลสนาม และการอนุมัติงบกลางในการจัดหาซื้อวัคซีนโควิด ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับโครงการดีๆของข้อมูลรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
เริ่มกันด้วยเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่เมื่อวานนี้ศบคมีมติยกระดับให้เข้มข้นขึ้นล็อกดาวน์กันเลยนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลค่ะรายละเอียดมีตามนี้นะคะกำหนดให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยทำงานแบบ work from home ให้มากที่สุดแต่ว่าถ้างานไหนที่จะกระทบต่อการบริการประชาชนก็ให้ดำเนินการในรูปแบบตามปกติได้ค่ะ ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยหลัง 3 ทุ่มไปถึงตี 3ของวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะหยุดให้บริการนะคะร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยจะต้องปิดช่วง 2 ทุ่มถึงตี 4ของวันรุ่งขึ้น ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall ปิดหมดนะคะแต่ว่าให้เปิดได้เฉพาะที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านอาหารเครื่องดื่มต้องซื้อกลับบ้านนะคะธนาคารสถาบันการเงินร้านขายยาและเวชภัณฑ์ร้านขายเครื่องมือสื่อสารเนี่ยที่อยู่ในห้างเนี่ยอันนี้ให้เปิดได้แต่ว่าเปิดได้ถึง 2 ทุ่มเท่านั้นค่ะส่วนสถานที่ที่จะมีความเสี่ยงในการติดโรคเนี่ยนะคะก็ให้ปิดนะคะการรวมกลุ่มกิจกรรมทางสังคมที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไม่ใช่การประกอบอาชีพไม่ใช่กิจกรรมทางศาสนาอันนี้เนี่ยให้รวมตัวกันได้ไม่เกิน 5 คนค่ะ ให้ประชาชนงดการเดินทางที่ไม่จำเป็นและห้ามออกนอกเคหสถานระหว่าง 3 ทุ่มถึงตี 4ของวันรุ่งขึ้นค่ะเว้นแต่ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งจะได้รับการอนุญาตเป็นรายกรณีไปนะคะมาตรการที่กล่าวไปแล้วจะมีผลตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมนี้นะคะเป็นระยะเวลา 14 วันจากนั้นศบคก็จะมาประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัดนั้นศบคสั่งให้หน่วยงานด้านความมั่นคงจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดและชุดลาดตระเวนเพื่อกำกับดูแลการปฏิบัติอย่างเข้มงวดนะคะ เริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ค่ะเรื่องที่2นะคะประชาชนคงอยากจะทราบกันนะคะว่าภายใต้จำนวนผู้ติดเชื้อที่มากขึ้นแบบนี้เนี่ยจำนวนโรงพยาบาลสนามเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนรองรับผู้ป่วยได้จำนวนกี่เตียงแล้วณวันนี้นะคะเอาจุดหลักๆในกรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะที่เราคุ้นชื่อกันดีก็คือโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้พื้นที่ของ Impact เมืองทองธานีที่จะขยายไปเรื่อยๆแล้วก็จะรองรับได้ถึง 4,000 เตียงนะคะ และวันนี้นอกจากจะโรงพยาบาลบุษราคัมที่ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหรือว่าระดับสีเหลืองแล้วเนี่ยที่จะเพิ่มขึ้นอีกก็คือโรงพยาบาลสนามที่ใช้พื้นที่ของอาคาร Satellite ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยคาดว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเปิดรับผู้ป่วยได้จำนวน 5,000 เตียงนะคะดูแลได้ทั้งผู้ป่วยที่มีอาการแล้วก็อาการระดับที่มากขึ้นหรือว่าที่เราเรียกว่าสีเหลืองนั่นเองแล้วก็รวมถึงผู้ป่วยในระดับ ICU ด้วย จุดนี้เนี่ยจะรองรับได้ทั้งคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นใช้พื้นที่ของกรมธนารักษ์จำนวน6ไร่อยู่ที่เขตหลักสี่ค่ะใช้ที่ราชพัสดุก็จะเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินจวนจะเปิดให้บริการแล้วจุดนี้คาดว่าจะรองรับได้ 3,000 เตียงนะคะ ในส่วนของฝั่งธนค่ะกรุงเทพมหานครก็ได้จัดโรงพยาบาลสนามราชพิพัฒน์อยู่เขตทวีวัฒนาเนี่ยอันนี้ก็จะดูแลผู้ป่วยอาการหนักได้ 40 เตียงวันนี้ก็เริ่มให้บริการแล้วนะคะขยับมาอีกหน่อยนึงในส่วนของสมุทรปราการก็จะใช้คลังสินค้าของห้างอีเกียบางนานะคะเมกะบางนาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะดูแลได้ 1,200 เตียงในอีกเร็วๆนี้ค่ะนอกจากนั้นกรณีผู้ป่วยที่ยังไม่มีเตียงสนามรองรับอยู่เนี่ยแต่เราต้องการที่จะดูแลดึงผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนทางกรุงเทพมหานครก็ได้ตั้งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามเป้าหมายคือ 20 แห่งวันนี้นี่ทยอยเปิดไปแล้ว 3 นะคะในภาพรวมเนี่ยก็จะสามารถรองรับได้ 3,000 เตียงค่ะต้องย้ำนะคะว่าศูนย์พักคอยตรงนี้พอเตียงในโรงพยาบาลสนามแต่ละแห่งว่างก็จะเอาผู้ติดเชื้ออยู่ที่รออยู่จุดพักคอยเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะพ่วงด้วยเรื่องของวัคซีนนะคะณเวลานี้รัฐบาลมีวัคซีนหลัก 3 ยี่ห้อที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนที่เริ่มฉีดกันมาแล้วก็คือ Sinovac AstraZeneca แล้วก็ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้กรมควบคุมโรคเป็นตัวแทนรัฐบาลไปลงนามซื้อวัคซีนกับบริษัทไฟเซอร์จำนวน 20 ล้านโดส 3 ยี่ห้อนี้ถือเป็นวัคซีนหลักฉีดให้ประชาชนฟรีท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะและเป้าหมายของรัฐบาลก็ขอย้ำอีกครั้งว่าภายในปีนี้จะต้องจัดสรรให้ได้ 100 ล้านโดสยาวไปถึงปีหน้าก็จะมีจำนวน 150 ล้านโดสนั่นหมายความว่าณช่วงเวลานี้รัฐบาลก็เจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนยี่ห้อที่ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกนะคะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพหาจากหลายแหล่งอยู่และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะมาเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบอีกครั้งค่ะส่วนวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชนเปิดให้ประชาชนได้จองนั้นเนี่ยที่ชื่อว่ายี่ห้อโมเดอร์นาเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าทางบริษัทเขาจะขายผ่านตัวแทนของรัฐบาลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนได้ซื้อวัคซีนแล้วนำมาฉีดให้กับประชาชนเป็นวัคซีนทางเลือกเนี่ยครม.เมื่ออังคารที่ผ่านมาก็ได้เห็นชอบให้องค์การเภสัชไปลงนามจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นานะคะแต่ว่าอันนี้เนื่องจากเป็นวัคซีนทางเลือกประชาชนที่จองซื้อโมเดอร์นาก็จะมีค่าใช้จ่ายจ่ายตรงกับทางโรงพยาบาลเอกชนนั้นๆค่ะยังมีวัคซีนที่ประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลต่างประเทศด้วยนะคะสัปดาห์ที่แล้วญี่ปุ่นให้เรามาแอสตราเซเนกาจำนวน 1,50,000 โดสอังคารที่ผ่านมาทางสหรัฐอเมริกาให้ไฟเซอร์เรามา 1,500,000 โดสซึ่งทั้งไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกาเนี่ยที่ประชุมศบคเมื่อวานนี้กำหนดแนวทางในการบริหารจัดการวัคซีนตรงนี้ออกมาชัดเจนแล้วนะคะในส่วนที่เป็นของไฟเซอร์ 1,500,000 โดสนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดให้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เขาต้องเสี่ยงกับโควิด -19 อย่างสูงมากเลยนะคะเราจะจัดสรรให้กับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีโรคเรื้อรัง7โรคให้ชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยนะคะและผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อนเดินทางไปต่างประเทศเพราะว่าบางประเทศเขาก็กำหนดมาว่าจะต้องเป็นไฟเซอร์ในส่วนตรงเนี้ย 1,500,000 โดสก็จะฉีดให้กับกลุ่มนี้ค่ะส่วนของ แอสตราเซเนกานั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดให้ก็จะให้กับผู้สูงอายุและผู้มีโรคเรื้อรัง7โรคนะคะชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีด แอสตราเซเนกาก่อนเดินทางไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรียกว่าเมื่อวัคซีนมีจำนวนจำกัดเนี่ยทางศบคก็พิจารณาจัดให้กับกลุ่มที่เขามีความเสี่ยงมีความจำเป็นส่วนกลุ่มอื่นๆรัฐบาลก็ทยอยแล้วก็มีแผนการจัดวัคซีนให้ซึ่งคาดว่าจะเป็นไปตามที่หน่วยงานต่างๆประกาศให้ประชาชนเข้าไปรับการฉีดนะคะจากวัคซีนป้องกันโรคระบาดในคนขยับไปสู่วัคซีนป้องกันโรค lumpy skin ในโคกระบือนะคะเป็นที่กังวลใจของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบืออยู่ไม่น้อยทีเดียวเพราะว่าขณะนี้มีการระบาดของโรคนี้ในหลายพื้นที่ที่จริงแล้วมันก็เป็นโรคผิวหนังสามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ถ้าไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องได้รับการดูแลที่ดีพอเนี่ยจากโรคที่ผิวหนังเนี่ยมันจะนำไปสู่การติดเชื้อแล้วก็ทำให้โคกระบือนั้นเสียชีวิตที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้เข้าไปดูแลการแพร่ระบาดของโรคนี้ไปในระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ได้นำเข้าวัคซีนจากต่างประเทศไป 300,000 กว่าโดสเจ้าโรค lumpy skin เนี่ยก็เป็นโรคอุบัติใหม่ก็คือโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีวัคซีนเพราะฉะนั้นเพื่อให้การดูแลไม่ให้มีการติดเชื้อโรคนี้ขยายวงกว้างมากไปกว่านี้เนี่ยการนำเข้าวัคซีนเพิ่มเติมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้อนุมัติงบกลางนะคะ 684 ล้านบาทเนี่ยเพื่อให้กระทรวงเกษตรเนี่ยไปซื้อวัคซีนป้องกันโรค lumpy skin จำนวน 5 ล้านโดส รวมถึงให้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายพวกเวชภัณฑ์เพื่อการฆ่าเชื้อในฟาร์ม ค่าพาหนะในการเคลื่อนย้ายสัตว์ ค่าซื้อเวชภัณฑ์เพื่อรักษาโรคต่างๆนะคะ อันนี้เพื่อที่เราจะได้ควบคุมโรคให้อยู่ในวงจำกัดได้ ปิดท้ายด้วยภารกิจสัปดาห์หน้าของท่านนายกนะคะ แม้ว่าขณะนี้ยังคงเก็บตัวอยู่ แต่ก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ เพราะว่าใช้การประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในวันที่ 12 นี้เนี่ยนายกจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับชาติ เพื่อเตรียมการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษเอเปกแล้วก็จะมีอีกการประชุมหนึ่งก็คือการประชุมคณะกรรมการบริหารการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG ในส่วนของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษเอเปกนั้นเนี่ยจะเป็นการประชุมใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะ คือประเทศเอเชียและแปซิฟิกที่ประกอบด้วยเขตเศรษฐกิจทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจด้วยกัน เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ฮ่องกงนะคะ แล้วก็ในอาเซียนก็ยังมีไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นต้นค่ะ เอเปกเนี่ยจะมีการประชุมในปีหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่แน่นอนโดยประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นก็จะต้องเตรียมการแต่เนิ่นๆ ซึ่งณเวลานี้ก็คงจะพูดถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่าเขตเศรษฐกิจเอเปกนั้นจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยยังไง ทั้งด้านการค้า การลงทุน การบริการ การท่องเที่ยว แล้วก็จะได้ให้ประชาชนตื่นตัวเพื่อที่จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในปีหน้านะคะ ส่วนในวันที่ 14 ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงการประชุมคณะกรรมการบูรณาการนโยบายพัฒนาภาค และคณะกรรมการนโยบายบริหารจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะคะที่แต่ละจังหวัดเนี่ยนอกจากผู้ว่าจะดูแลวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนยังจะต้องขับเคลื่อนในเชิงกลุ่มจังหวัดด้วย ส่วนราชการแต่ละกรมแต่ละกระทรวงเนี่ยที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆเนี่ยก็ต้องบูรณาการการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ประเทศค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลอัปเดตข้อมูลสรุปเกี่ยวกับมาตรการต่างๆของรัฐบาล ถ้าชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ